I've said a million times that I finally felt the light, that I finally found the intimate ground I've used to calm the time of the night. I'm saying you two, 'cause those times are past. My views on life have changed. I got from slave to myself to being too far out of range. And I be
พบกับผม notte2533 บ้าอนิเมะกับเกม Unkilled นะฮะ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่เล่น The House มันน่ากลัวครับ อ๋อ มันอย่างเท่พระเอก Unkilled ปล่อยมันไป อือหือ กี่เท่เกิน ทูม งออย่างเท่เปิดตัวได้โหดครับ Unkilled โอเค ไหน ดูสิ อ่านไม่ออกครับผม ยินดีต้อนรับ <laughs> แต่ซอมบี้คงไม่ต้อนรับเราแน่ๆครับ ก็ The House มันน่ากลัวนะฮะ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายตอนเช้าไว้ด้วย ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาเล่น Unkilled แทนนะฮะ แล้วก็ ถ้าเกิดมีโอกาสก็อาจจะเล่น The House ไม่แน่ก็โหลดเกมอื่นที่เป็นผีมาเล่นแต่ผมก็ไม่ค่อยอยากกินเล่นหรอก แบบว่าผมเป็นคนกลัวผีมากเลยนะฮะ กลัวมาก ผมเลยไม่ค่อยอยากกินถ่ายวิดีโอที่เกี่ยวกับผีเท่าไหร่นะฮะ รู้สึกว่ามันจะโหลดนานเหลือเกิน โอเค น่าจะมาแล้วนะฮะ มาเริ่มมามันจะสอนเราก่อนนะฮะ โอเค แล้วก็เดิน รู้เร็วไปไปไป กีมอนจอน this way ไปทางนี้ Let's up around the corner to the left be ready ก็อ่านไปนะครับ แต่แปลไม่ออกสักคำ ก็บางคำครับ อ่านออกบางคำ นี่ต้องกดยิงยังไง อ๋อ เล็งไปที่ซอมบี้แล้วมันจะยิงทันทีครับ ดูเลยกระสุนเร็วหน่อย มันจะมาแล้วโว้ย เออ ยิงโคตรรัวเลย ความจริงหน่วยคอมมานโดมีแค่นี้ให้กูยิงอยู่คนเดียว อ๋อ ไอ้สัส ยิงดิ แจม โอ้โห ถีบเลย งอ เน้นไปที่ความเก๊กนะ เก๊กหล่อเป็นพิเศษเลย อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยก็ขออภัยด้วยนะฮะ <laughs> ไม่ได้อัดคลิปนานเพราะธุระมันเยอะครับ ไม่ได้อัดคลิปนานเลย ลบข้อความนิดหน่อยนะ เกมนี้เป็นเกมที่โหลดมากนานมากเลยนะฮะเนี่ย แต่ก็นะ มันก็เป็นเกมแบบใช้เน็ตนั่นแหละ มันก็ต้องนานพิเศษ Welcome to Play Until Start to Start อันนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น ผมอ่านไม่ออก อ่านออกแต่แปลไม่ได้ครับ แปลได้บางคำกันนั่นแหละ วันนี้เราจะทำภารกิจจนแม่งให้เหลือแบต 10% ไปเลย <laughs> แบตผมรวดเร็วมากเลยนะฮะ เวลาจะ ใช้แอปถ่ายทอดนะ
Let's grind some meat!
First meat อ่ะมึงขี่แล้วมึงกลับเข้ามาทำไมวะ ยิงดิ ยิงสิวะ
Who's next?
อย่าขวางดิวะ โอ้ซอมบี้มาเต็มเลย ไปไปไป go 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 แล้วไงต่อ โอ้โห missile เมื่อกี้หัวไปไหนวะ ขึ้นนอนครับ ไปหาฮอเร็วๆหาฮอ อ่ะตัวอะไรมาวะ ชิบหายเกาะฮอ เบเดเบเดเครื่องกำลังตกเบเดเบเดมีซอมบี้เกาะ มีซอมบี้เกาะที่เฮลิคอปเตอร์ ไม่เครื่องกำลังจะตก ทู ซอมบี้มันเถื่อนเลย ไปไหนวะ โอ้ดูไลกัน ไหนวะ ไอ้ซอมบี้หัวขี้ ชิบหายมันปีนเข้ามาแล้ว ปีนมาทำไม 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 Interesting ไปไหน ยังไงต่อ อ๋อ เข้าท่อ เอฟเฟกต์และเสียงคือ อยู่เหมือนกัน ภารกิจสำเร็จ Attack other player and steal their gold in skirmish OPS ไม่รู้แปลว่าอะไรนะ รู้แต่ก็บางคำอันนี้อะไรวะ ไม่ได้ด้วย ไม่สองดาว ที่การ์ดอะไรเอ่ย missile คูณ2แล้วก็ไปที่ด่าน3โอเค สตาร์ท โอเคเดี๋ยวแค่อย่าง you ready bot lock and load ดูเหมือนว่าจะมีแบบพวกแทง ประมาณนี้พวกแทงแบบตัวใหญ่ๆที่มาเกาะหอเราตกเมื่อกี้ มันจะเถื่อนไปไหนของมันก็ไม่รู้ มา อยากได้ปืนใหม่ชิบหายเลย รู้แล้ว แบบเอฟซีและการเดินบันไดถือว่า ครบครันดี มาเลย เดินช้านั่นน่ะ อ๋อเป็นโลโมชั่นนะผม
Welcome to hell.
ไปดังนั้นต่อครับลูกพี่ อย่ามาขวางทางเดินกู เฮียซอมบี้ดับของ
Fits all.
เฮดช็อต เกมไปทางไหนครับ ยิงรัว ยิงแบบรัว ภารกิจสำเร็จ โอ้โห อ๋อ ซอมบี้เยอะเราจะต้อง slow motion นะ เพื่อให้ง่ายต่อการฆ่าซอมบี้
Keep 'em coming.
โอ้รัวโคตร เกมไป ขวางทางเดิน เขาไม่เคยเดินสวนทางหรอก เดินไปด้านหลังมึงนู่น มันจะทางเดินพวกมึง ขึ้นบันไดเหรอ ตึง ถูก โอเคครับ ผ่าน เหลือเวลาอยู่8 วินาทีฮะ โอเคเราจะเล่นไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะ ให้จบกันไปเลย Unlock Template Mode Attack Rank 2 พวกแรงคงจะหมายถึงแบบพวกยศอะไรประมาณนี้ ไหนดูสิ3 ดาวครับผม ชนะภายใน1 นาที 50 วิ Walker are storming the quest site ดูวิวอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> 3 ดาวเป๊ะ ได้ ปืนใหม่เหรอ เป็นด่านเกี่ยวกับอะไร อ๋อโอเคได้ปืนใหม่ด้วย Alright I am getting in position. You have contact in about will be ready. I am on the NG NG คืออะไรวะ โอเคจะมาต่อกัน แล้วผมจะเล่นด่านต่อไปเป็นด่านสุดท้ายนะฮะแต่ผมกำลังจะไปแล้วครับไปไต้หวันนะไปหวันนะไปหวัน <laughs> แล้วจากนั้นเครื่องคือจิ ปุ๊บ ดับเนี่ย <laughs> ดูซัมนี้ไม่ค่อยประหยัดแบตเท่าไหร่ เดี๋ยวทำอะไรหลายอย่าง อ๋อ ของโปรดเลยแบบนี้ โอเค แบบนี้เลยชอบ กระสุนยันจำกัดไหม มุดท่อได้เลยซอมบี้ มีลูกกระสุนจำกัดไหมแค่นั้นแหละอยากจะรู้ reload เร็วๆแม่งมากันละ ไปตายซะ อย่ามายุ่งกับเพื่อนกู อย่ามายุ่งกับเพื่อนกู ด้านล่างก็มีเลย แขน เกลียดพวกที่มาตรงนี้เหลือเกิน ตายใช่หมด โอ้แทงมา เพื่อน เอาเพื่อนตาย อ้าวลากเพื่อนไป มึงกล้าทำอย่างนี้กับกูหรือ ทำกับเพื่อนกูได้ยังไง จะไปรันแข่งในด่านต่อไป จำเอาไว้ <laughs> เพื่อนไม่น่าไปเลย หลอนเด็กแล้วกู คือแบตผมเหลือ9แล้วครับด่านต่อไปจะเป็นด่านสุดท้ายของผมนะฮะ เอาละตอนนี้เราอัดวิดีโอได้เกือบ13 นาทีแล้ว เอาละแบตอาจจะเหลือ5ในทันทีนะ3 ดาวไหม3 ดาวครับผม ตั้ง300 XP 200 กว่า เย่แรง3แล้วครับ20 บาท ได้อะไร ของดีๆ เพิ่มเลือดอ่ะได้อยู่ได้อยู่ ทำไม อัปเกรด ให้เล็งด้วยอ่ะ แบ็คแล้วก็สตาร์ททีครับ เราจะไม่รียังไม่ช้าครับไม่ลีลา เราจะต้องรีบเริ่มก่อนที่แบตจะไปไต้หวัน <laughs> ไล่ฆ่าซอมบี้ก่อนที่แบตจะไปไต้หวันนะครับ โอ้ตรงนี้เพื่อนที่กูโดนลากไป แล้วโดนฆ่าตามเพื่อนกันนั่นน่ะ
Damn, this is
ไปต่อครับไปต่อ ซอมบี้หัวขี้ ถอยออกไป เข้ามา
Slaughterama.
ไปตายซะ ไป อยากรู้ซอมบี้พวกมึงนี่ชอบขวางทางเดินกูเหลือเกินออกไป ออกไป ออกไป ออกไปโว้ย ออกไป ออกไป ออกไปโว้ย ออกไป ออกไป ไปไกล ด้านหลังก็มาด้านหน้าก็มาวะ ตรงนี้เยอะเลย ออกไป วิ่งครับวิ่ง เรียบแล้ว ภารกิจสำเร็จซับเวย์23ผ่านครับเรียบร้อย โอเค จบแล้วครับ ไหนได้กี่ดาวเอ่ย มาดูดิ อันเดอร์ล็อก is the third ลูกซองน่าสนใจนะแต่มันยิงช้าเฉย sniper แบบระยะประชิดฝันเลยว่าจะชนะนะฮะ แต่ก็อาจจะได้อยู่นะ แต่มันค่อนข้างที่จะยากนะได้กี่ดาว3 ดาวครับผมฆ่าซอมบี้3ตัว with the explosive โอเค เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เนอะเอางั้นเหรอโอเคงั้นเป็นอย่างนั้นแหละเออเป็นอย่างนั้นแหละเข้าใจไหมเนี่ย งั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกัน ไหน
Damn, this is sweet.
โอเค ขอจบอย่างนั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับบ๊ายบาย <laughs> ขอเปิดกล่องก่อนแล้วกันจะจบคลิปก็ไม่ให้จบอะไรนักหนาไว้ที่
Damn, this is sweet.
ก็ เดี๋ยวก่อนครับโอเค ป้าแค่จะทำไมตี เรียบร้อยครับ ขึ้นรัวเลย งั้นผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย